สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทน ข่าวการเมืองวันนี้กับศูนย์ข่าวสำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่แปด ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเป็นผู้ดำเนินรายการ เราไปติดตามพรรคประชาไทย พรรคประชาไทยครับโดยนำของดรบุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับจะจัดประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมา ในทางการเมืองแล้วนะครับเดือนเมษายนถือเป็นเดือนที่สำคัญอย่างยิ่งพรรคการเมืองต้องจัดประชุมใหญ่วันนี้เราตามไปดูพรรคประชาไทยนะครับของท่านดรบุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยขณะนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาสวัสดีครับท่านดรบุญยงครับ ครับ ครับเชิญครับมีการเตรียมความพร้อมระดับไหนอย่างไรในการจัดประชุมใหญ่เดือนเมษายนนี้เชิญครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมดรบุญยงจันแสงหัวหน้าพรรคประชาไทย วันนี้พรรคประชาไทยเรามี เรื่องประชาสัมพันธ์ให้แจ้งข่าวกับสมาชิกพรรคประชาไทยและก็พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพครับ เนื่องจากว่าเดือนนี้ในภายในเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนแห่งการที่พรรคการเมืองทุกพรรคก็จะต้องมีการ ประชุมสามัญประจำปี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แทบทุกพรรคนะครับวันนี้พรรคประชาไทยก็มาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกพรรคพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าพรรคประชาไทยเรามีกำหนดการที่จะประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเราหวังว่าในการประชุมครั้งนี้คงจะผ่านราบรื่นไปด้วยดีและก็เรามีไฮไลท์ที่สำคัญนะครับว่าเรามีการในวาระในเรื่องของการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรค ประชาไทยเพิ่มเติม ซึ่งก็จะมีอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากหลายพรรคการเมืองนะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เข้าสู่ อุดมการณ์ร่วมกับพรรคประชาไทยในการที่จะขับเคลื่อนพรรคประชาไทยให้เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์และเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนเป็นพรรคที่เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้ในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปที่จะถึงในโอกาสต่อไปนี้ก็หวังว่าไฮไลท์ในการประชุมครั้งนี้คงจะมีสิ่งดีๆเข้ามาก็ฝากพี่น้องประชาชนครับเป็นกำลังใจให้กับพรรคประชาไทยด้วยนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน